เจ้ายอดศึกกับกองทัพไทย ความลับชายแดนไทยเมียนมาที่ไม่มีสนธิสัญญา เรื่องราวของพลเอกเจ้ายอดศึก ผู้นำกองทัพรัฐฉานใต้ ไม่ได้เป็นเพียงประวัติของผู้นำกองกำลังชาติพันธุ์คนหนึ่งในสมรภูมิเมียนมา หากแต่เป็นภาพสะท้อนของภูมิรัฐศาสตร์ชายแดนไทยเมียนมาที่ซับซ้อนละเอียดอ่อน และดำเนินไปด้วยความเข้าใจที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ระหว่างรัฐกับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์มาอย่างยาวนาน บริเวณดอยไตแลง ตรงข้ามอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไม่ได้เป็นเพียงฐานที่มั่นทางทหารของ RCSS เท่านั้น แต่ยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความหมายต่อความมั่นคงของไทยโดยตรง ทั้งในมิติการป้องกันการแผ่ขยายของกองกำลังว้าแดง การสกัดกั้นยาเสพติดจากสามเหลี่ยมทองคำ และการควบคุมไม่ให้ความขัดแย้งภายในเมียนมาลุกลามข้ามพรมแดน แม้จะไม่มีสนธิสัญญาทางการ ไม่มีภาพจับมือในห้องประชุมระดับรัฐบาล แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกเจ้ายอดศึกกับกองทัพไทย กลับมีความแนบแน่นในเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง เป็นความสัมพันธ์แบบต้องดีลเพื่อรักษาสมดุลอำนาจชายแดน เป็นการประสานผลประโยชน์ร่วม โดยไม่ผูกพันทางการเมืองอย่างเปิดเผย มิติความมั่นคง ผลประโยชน์ร่วม วิสัยทัศน์ของผู้นำรัฐฉาน และผลกระทบต่อประเทศไทยในระยะยาว พลเอกเจ้ายอดศึก หรือชื่อเดิมยอดศึกแห่งรัฐฉานใต้ คือผู้นำสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน ซึ่งควบคุมกองกำลัง Shan State Army South โดยมีพื้นที่อิทธิพลหลักอยู่บริเวณรัฐฉานตอนใต้ โดยเฉพาะแนวชายแดนที่ติดกับประเทศไทย ฐานดอยไตแลงมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง เพราะตั้งอยู่บนสันเขาสูง สามารถมองเห็นพื้นที่ฝั่งไทยได้ และในทางกลับกัน กองกำลังไทยก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ RCSS ได้เช่นกัน ตำแหน่งนี้ทำให้ RCSS กลายเป็นกันชน ระหว่างไทยกับกลุ่มติดอาวุธอื่น โดยเฉพาะกองกำลังว้าแดง หรือ United W State Army ซึ่งมีอำนาจทางทหารสูง และมีบทบาทสำคัญในเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ ในบริบทชายแดนไทยเมียนมา ไทยไม่สามารถส่งกำลังทหารเข้าไปปฏิบัติการในดินแดนรัฐฉานได้โดยตรง เพราะจะกระทบต่อความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐบาลเมียนมา ดังนั้น การมี RCSS ควบคุมพื้นที่ชายแดน จึงช่วยลดภาระของไทยอย่างมาก RCSS ทำหน้าที่สกัดกั้น ไม่ให้กองกำลังว้าแดงขยายแนวลงใต้เชื่อมเส้นทางลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่ภาคเหนือของไทย ความสัมพันธ์นี้จึงไม่ได้อยู่ในรูปแบบพันธมิตรทางทหารอย่างเป็นทางการ แต่เป็นความเข้าใจร่วมกันว่า RCSS จะไม่คุกคามไทย ไม่เปิดแนวรบใกล้ชายแดนไทย และจะร่วมมือในการสกัดกั้นยาเสพติด ขณะที่ฝ่ายไทยเองก็ไม่เปิดปฏิบัติการต่อต้าน RCSS และเปิดช่องทางประสานข่าวกรองในระดับปฏิบัติการ ในอดีตมีรายงานการติดต่อประสานงาน ระหว่างหน่วยความมั่นคงไทย กับผู้นำ RCSS ในลักษณะไม่เป็นทางการ เพื่อป้องกันเหตุปะทะล้ำเส้น และเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มติดอาวุธอื่น ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลก็มีบทบาทสำคัญไม่น้อย เช่นการที่บุตรหลานของเจ้ายอดศึกบางส่วน เข้ามาศึกษาในประเทศไทย สร้างสายสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม และความเข้าใจต่อสถาบันไทยอย่างแนบลึก ในปี 2554 ถึง 2556 ช่วงที่ RCSS ทำข้อตกลงหยุดยิงกับรัฐบาลเมียนมา บทบาทของไทยคือการจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะหากการเจรจาล้มเหลว การสู้รบอาจดันผู้ลี้ภัยทะลักเข้าสู่ชายแดนไทย การมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทำให้ไทยสามารถสื่อสารกับ RCSS ได้รวดเร็วในยามวิกฤต ประเด็นยาเสพติดคือหัวใจสำคัญของดินชายแดน สามเหลี่ยมทองคำเป็นแหล่งผลิตเมทแอมเฟตามีนและยาเสพติดสังเคราะห์รายใหญ่ของโลก การที่ RCSS ควบคุมพื้นที่แนวเขตสำคัญทำให้สามารถสกัดเส้นทางลำเลียงบางส่วนได้ มีกรณีที่ RCSS ยึดและทำลายยาเสพติด เพื่อแสดงจุดยืนว่าตนไม่สนับสนุนเครือข่ายค้ายา แม้จะมีข้อถกเถียงในระดับภูมิภาค เกี่ยวกับบทบาทของกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ต่อธุรกิจมืด แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ RCSS ถูกมองว่าเป็นตัวแปรที่สกัดการขยายอำนาจของว้าแดง ว้าแดงมีศักยภาพทางทหารสูง และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีน การขยายตัวของว้าแดงลงสู่รัฐฉานใต้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติด แต่เป็นเรื่องสมดุลอำนาจระดับภูมิภาค หากว้าแดงสามารถเชื่อมพื้นที่เหนือใต้ได้ จะเกิดแนวอิทธิพลใหม่ ที่กระทบต่อไทยโดยตรง การมี RCSS ขั้นกลาง จึงเป็นประโยชน์ต่อความมั่นคงไทย ในมิติผู้ลี้ภัย การสู้รบในรัฐฉาน มักทำให้ประชาชนหนีภัยข้ามแดน ไทยต้องตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว และแบกรับภาระมนุษยธรรม ความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้ RCSS พยายามควบคุมพื้นที่ของตน ไม่เปิดศึกใกล้ชายแดน และลดการไหลทะลักของประชากร อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้หมายความว่าไทย สนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนของรัฐฉานอย่างเปิดเผย ไทยยึดหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของเมียนมา เจ้ายอดศึกเองก็เน้นการเจรจากับรัฐบาลเมียนมา เพื่อสร้างสหพันธรัฐที่ให้สิทธิปกครองตนเองมากกว่าการประกาศเอกราชทันที เป้าหมายหลักของเจ้ายอดศึก คือการสร้างรัฐฉานที่มีสิทธิบริหารตนเอง ปกป้องวัฒนธรรมไทยใหญ่ และควบคุมทรัพยากรในพื้นที่ เขาประกาศหลายครั้งว่า ชาวไทยใหญ่ควรมีรัฐของตนเอง ไม่ถูกกลืนโดยศูนย์กลางอำนาจพม่า วิสัยทัศน์ของเขา คือสหพันธรัฐที่แท้จริง ซึ่งแต่ละชาติพันธุ์มีสิทธิเท่าเทียม RCSS จะตั้งโครงสร้างการบริหารในพื้นที่ที่ควบคุม มีโรงเรียน ส่งเสริมภาษาไทใหญ่ สนับสนุนกิจกรรมวัฒนธรรม และสร้างระบบปกครองท้องถิ่น แม้ยังไม่ใช่รัฐอิสระ แต่เป็นการวางรากฐานเชิงสถาบัน ในบริบทสงครามกลางเมืองเมียนมา หลังปี 2564 สถานการณ์ยิ่งซับซ้อน กลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่ม เปิดแนวรบกับกองทัพเมียนมา การเปลี่ยนดุลอำนาจในภาคเหนือทำให้ว้าแดงและพันธมิตรบางส่วนขยายอิทธิพล การมี RCSS เป็นกันชน ยังมีความหมายต่อไทยอย่างยิ่ง ผลประโยชน์ที่ไทยได้รับจากความสัมพันธ์ลักษณะนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องความสะดวกเชิงยุทธวิธี แต่เป็นผลประโยชน์เชิงโครงสร้างในระดับรัฐ เพราะการมี RCSS ควบคุมพื้นที่แนวชายแดนรัฐฉานใต้ เท่ากับไทยมีกันชนทางภูมิศาสตร์ที่ไม่ต้องลงทุนสร้างเอง หากไทยต้องรับมือกับกองกำลังติดอาวุธที่มีศักยภาพสูงโดยตรง งบประมาณด้านกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ การลาดตระเวนทางอากาศ และการตั้งฐานปฏิบัติการถาวรจะเพิ่มขึ้นมหาศาล โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาสูงอย่างแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่ ที่ภูมิประเทศยากต่อการควบคุม การส่งกำลังเข้าไปประจำการจำนวนมาก ไม่เพียงสิ้นเปลือง แต่ยังเสี่ยงต่อการปะทะข้ามแดน ซึ่งอาจลุกลามเป็นปัญหาการทูต การมี RCSS เป็นผู้ควบคุมพื้นที่ฝั่งตรงข้ามทำให้ไทยสามารถลดระดับการเตรียมพร้อมจากเชิงรุกเหลือเชิงเฝ้าระวัง ใช้หน่วยข่าวกรอง หน่วยประสานงานชายแดน และกลไกทหารระดับพื้นที่เป็นหลักมากกว่าการวางกำลังขนาดใหญ่ นี่คือการเปลี่ยนต้นทุนจากงบประมาณกำลังรบ ไปสู่ต้นทุนด้านข่าวกรองและการสื่อสาร ซึ่งต่ำกว่าและยืดหยุ่นกว่าอย่างมาก ในเชิงปฏิบัติ ความสงบที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดน จึงเป็นความสงบที่แทบไม่ปรากฏในหน้าสื่อ ไม่มีภาพยุทธการ ไม่มีการประกาศชัยชนะ แต่คือการไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นซ้ำๆ การไม่มีขบวนลำเลียงอาวุธข้ามแดน การไม่มีคลื่นผู้ลี้ภัยทะลักเข้ามาเป็นหมื่นคนในระยะเวลาอันสั้น ความมั่นคงในรูปแบบนี้ คือ ความสงบที่ไม่เป็นข่าว ซึ่งสำหรับรัฐแล้ว นี่คือความสำเร็จเชิงยุทธศาสตร์ที่ประหยัดและยั่งยืนกว่า อีกมิติหนึ่งคือการต่อต้านยาเสพติด เส้นทางลำเลียงจากสามเหลี่ยมทองคำมักเปลี่ยนแปลงตามแรงกดดัน หากไทยต้องปิดกั้นเพียงฝ่ายเดียว ขบวนการก็จะหาช่องโหว่ใหม่เสมอ แต่เมื่อ RCSS มีแรงจูงใจในการไม่เปิดพื้นที่ของตนให้เครือข่ายค้ายาใช้เป็นทางผ่าน ไทยจึงมีชั้นกรองเพิ่มขึ้นอีกระดับ ก่อนที่ยาเสพติดจะถึงพรมแดนจริง ผลที่ตามมาคือภาระของตำรวจตระเวนชายแดน ทหารพรานและฝ่ายปกครองลดลงในเชิงความถี่ของเหตุการณ์ แม้ภัยคุกคามจะยังไม่หมดไป แต่ระดับความรุนแรงถูกควบคุมให้อยู่ในขอบเขตบริหารจัดการได้ ในทางกลับกัน RCSS ได้ประโยชน์จากการที่ไทยไม่ปิดล้อมหรือกดดันทางทหาร พื้นที่ดอยไตแลงจึงสามารถทำหน้าที่เป็นฐานบัญชาการ ฐานเสบียง และศูนย์สื่อสารกับเครือข่ายชาติพันธุ์อื่นได้ โดยไม่ต้องเผชิญแรงกดดันสองด้าน หากไทยเลือกใช้นโยบายแข็งกร้าว ปิดเส้นทางลำเลียงเสบียง หรือจำกัดการเคลื่อนไหวอย่างเข้มงวด RCSS จะตกอยู่ในสภาพโดดเดี่ยวและอ่อนแอทางยุทธศาสตร์ แต่การที่ไทยเลือกไม่ปิดกั้นโดยสิ้นเชิง คือการส่งสัญญาณว่า ตราบใดที่ RCSS ไม่กระทบความมั่นคงไทย ไทยก็พร้อมรักษาพื้นที่หายใจนั้นไว้ พื้นที่หายใจนี้ไม่ได้หมายถึงการยอมรับสถานะรัฐอิสระ แต่คือการยอมให้มีความยืดหยุ่น ในทางปฏิบัติ เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกเขียนลงบนกระดาษ เพราะหากเขียนลงไป ย่อมกระทบหลักการไม่แทรกแซงของอาเซียน และความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐบาลเมียนมา ดังนั้นความสัมพันธ์จึงดำเนินไปในระดับหน่วยงานความมั่นคง มากกว่าระดับการเมือง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา กลไกนี้ทำงานผ่านการสื่อสารตรงระหว่างผู้บังคับหน่วยในพื้นที่ การแจ้งเตือนล่วงหน้า หากจะมีการเคลื่อนไหวกำลัง การหลีกเลี่ยงการยิงปะทะใกล้แนวชายแดน และการควบคุมไม่ให้กองกำลังอื่นใช้พื้นที่ RCSS เป็นฐานโจมตี ที่อาจกระทบไทย แม้ไม่มีแถลงการร่วม แต่ในภาคสนามมีการปฏิบัติจริงที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ และสะท้อนความไว้เนื้อเชื่อใจในระดับหนึ่ง หากมองในภาพใหญ่ นี่คือรูปแบบการจัดการชายแดนของไทย ที่เน้นการประสานกับตัวแสดงท้องถิ่น มากกว่าการส่งกำลังเข้าไปจัดระเบียบเอง ไทยเข้าใจข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์และการเมืองระหว่างประเทศ จึงเลือกใช้วิธีบริหารความเสี่ยง แทนการเผชิญหน้าโดยตรง แนวคิดนี้เคยปรากฏในหลายพื้นที่ชายแดนของไทย ที่รัฐใช้ความสัมพันธ์กับกลุ่มท้องถิ่น เพื่อสร้างเสถียรภาพ โดยไม่ต้องประกาศจุดยืนทางการเมืองที่สุ่มเสี่ยง ในบริบทสงครามเมียนมาหลังปี 2564 ความไม่แน่นอนเพิ่มสูงขึ้น กองกำลังชาติพันธุ์หลายกลุ่มขยายพื้นที่ควบคุม กองทัพเมียนมาถูกกดดันจากหลายแนวรบ หากสถานการณ์เปลี่ยนฉับพลัน ชายแดนไทยอาจเผชิญแรงกระแทก ทั้งด้านผู้ลี้ภัย อาวุธผิดกฎหมาย และเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ การมีความสัมพันธ์ที่สื่อสารได้รวดเร็วกับ RCSS จึงเป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ เพราะช่วยให้ไทยประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า และปรับกำลังได้ทันเวลา ประเด็นว้าแดงยิ่งทำให้สมดุลนี้สำคัญ หากว้าแดงขยายอิทธิพลลงมาทางใต้ โดยไม่มีแรงต้าน พื้นที่ชายแดนอาจกลายเป็นแนวอิทธิพลใหม่ ที่ไทยไม่สามารถควบคุมการสื่อสารหรือข่าวกรองได้อย่างใกล้ชิด การมี RCSS เป็นตัวคานอำนาจ ช่วยให้โครงสร้างอำนาจในรัฐฉานใต้ ไม่เอนเอียงไปทางเดียวมากเกินไป ในมิติผู้ลี้ภัย ความสัมพันธ์ที่สื่อสารได้ ช่วยลดเหตุการณ์สู้รบใกล้ชายแดน ซึ่งหมายถึงการลดแรงกดดันด้านมนุษยธรรมต่อไทย การตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวแต่ละครั้ง มีต้นทุนทั้งงบประมาณ ความมั่นคง และแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศ การป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤต ย่อมดีกว่าการแก้ไขหลังเกิดเหตุ ท้ายที่สุด ความสัมพันธ์แบบไม่เป็นทางการนี้ จึงเป็นกลไกประคองสมดุลชายแดนไทย รัฐฉาน ในภาวะที่รัฐส่วนกลางของเมียนมายังไม่เสถียร เป็นความร่วมมือที่เกิดจากภูมิศาสตร์บังคับ จากผลประโยชน์ที่สอดคล้องกัน และจากการประเมินความเสี่ยงร่วมกันของทั้งสองฝ่าย แม้จะไม่มีลายเซ็น ไม่มีธง ไม่มีคำประกาศ แต่ในโลกของความมั่นคงชายแดน ความเข้าใจที่ไม่เป็นข่าวเช่นนี้ อาจมีคุณค่ามากกว่าข้อตกลงที่ถูกประกาศอย่างเอิกเกริกเสียอีก สรุปพลเอกเจ้ายอดศึกไม่ใช่คู่เจรจาทางการของรัฐบาลไทย ในระดับสนธิสัญญา แต่เป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ในทางปฏิบัติ ดอยไตแลงไม่ใช่เพียงฐานทหารของ RCSS หากแต่เป็นแนวกันชนที่ช่วยค้ำจุนเสถียรภาพชายแดนไทย ดีลระหว่าง RCSS กับกองทัพไทยไม่ได้อยู่บนกระดาษ แต่อยู่บนความเข้าใจร่วม เรื่องความมั่นคง การต่อต้านยาเสพติด และการสกัดกั้นการขยายอำนาจของกลุ่มอื่น โดยต่างฝ่ายต่างรักษาระยะห่างทางการเมือง ในระยะยาว ความสัมพันธ์ลักษณะนี้ยังคงมีความสำคัญต่อไทย โดยเฉพาะท่ามกลางความไม่แน่นอนของเมียนมา เพราะตราบใดที่รัฐฉานใต้ยังเป็นพื้นที่กันชนที่มีเสถียรภาพ ไทยก็ยังมีแนวป้องกันตามธรรมชาติ ที่ช่วยลดแรงกระแทกจากวิกฤตภายในประเทศเพื่อนบ้าน เรื่องราวของเจ้ายอดศึกจึงไม่ใช่แค่เรื่องผู้นำชาติพันธุ์ แต่คือบทเรียนของการบริหารภูมิรัฐศาสตร์ชายแดน ที่ความเงียบอาจทรงพลังยิ่งกว่าคำประกาศอย่างเป็นทางการ และความเข้าใจที่ไม่ลงนาม อาจสำคัญยิ่งกว่าสนธิสัญญาใดๆ